Just to be with you.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็ มากับคลิป สอนวิธีการหาตัวลับนะครับ ตอนแรกผมมี 3 ตัวแดกทิ้งไป 1 ตัวนะครับ พอหาหมันไส้นะครับอีจิโกะบอกมึงโหดใช่ไหมอีจิโกะแดกแม่งเลยครับอีจิโกะตัวนี้ผมแดกไปแล้ว นะครับ แดกตัวลับผมไปตัวหนึ่งนะครับเอาผมเลยต้องมาหาตัวลับใหม่นะครับ ซึ่งโชคดีมาก อัปเดตนี้มีการันตี นะครับแล้วบอกโหพี่เกมนี้มีการันตีอย่างนี้ก็หาตัวรับง่ายสิครับ มาดูกันนะครับก่อนที่จะ ทำการันตีนะครับเดินไปที่ตู้นะครับ มันจะมีข้างบนแต่ทำไมของน้องไม่ขึ้นสมมุติว่าพี่ไปด่านอื่นนะครับ พี่ไปด่านที่พี่เปิดน้อยๆด่านนี้ นะครับ ด่านนี้พี่เปิดน้อยใช่ไหม เฮ้ยหรือพี่เปิดเยอะแล้ววะ ไม่แน่ใจ นี่นะครับ น้องต้องเปิดให้ครบ 10,000 ฟองก่อนนะครับ ถึงจะได้ถึงจะมีขึ้นข้างบนนะครับ ถึงจะมันจะเปลี่ยนอย่างเช่นด่านล่าสุดผมก็เปิดเกินหมื่นแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนี่ครับ ด่านล่าสุดผมเปิดขึ้นแล้วนะครับ เปิดให้ครบ 10,000 ฟองนะครับ จะมีระบบการันตีตัวรับนะครับ แล้วเราก็หาหินมาครับ 25 ก้อนผมว่าหนักนะ 25 ก้อนลงเลท5 รอบอะนะครับ ลงเลท5 รอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็กด ปั๊บนะครับ มันก็จะเปิด 500,000 ฟองได้การันตี 1 ตัว มันจะไกลไปไหมอ่ะ แป๊บนึงนะ นี่เร็ว103 โอเค ตุ่ม 8 นะครับ มีคนถามว่าพี่ครับ ถ้าเราตุ่มการันกดการันตีมันจะนับของเก่าไหมไม่นับนะครับ เริ่มต้นศูนย์ใหม่นะครับ เริ่มต้นศูนย์ใหม่นะครับ เนี่ย แล้วพี่เปิดไปเท่าไหร่อ่ะ ชั่วโมงกว่าๆกว่าจะได้ 10,000อ่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ นะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะได้สัก 10,000นะครับ 500,000 ก็ต่ำๆก็50 ชั่วโมงอ่ะนะครับ ประมาณ2 วันนะครับ ระดับผม2 วันน่ะ น้องคำว่าการันตีไม่ได้ออกง่ายๆนะ การันตี 500,000 ฟองนี่คือเยอะมากเลยนะ ก็ หวังว่า น้องๆจะ เปิดถึง 500,000 ฟองนะครับ ผมว่า เนี่ย 500,000 ฟองอ่ะ ถ้าเราไม่ต้องกดการันตียังไงผมก็น่าจะออกนะ ไม่ต้องถึงแบบว่าต้องกดน้ำยาไม่ต้องกดหิน25 ก้อนหรอก แต่ถ้าน้องมีหินก็เอาไว้กันเหนียวครับนะส่วนเรื่องถ้ารับออกก่อนนะครับ เราจะได้ มันจะหายไปไหม อันนี้เดี๋ยวผมทำให้นะครับทำให้เดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับว่า ถ้าเราเปิดครบ25เปิดครบ เปิดไม่ถึงอ่ะไม่ถึงแล้วได้ตัวรับ สมมุติถ้าได้ตัวรับอ่ะมันจะตัดการันตีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ลองเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยวถ้า ตัวรับออกแล้วได้ข้อมูลไงพี่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่าอยากจะลงคลิปก่อนนะครับไม่อยากจะหมัก ไม่อยากจะ เขาเรียกไงนะ ดองคลิปไว้แล้วก็รอให้ครบการันตีเพราะว่าถ้าผมดองคลิปรอเปิดครบ 500,000 อ่ะเพื่อดูว่าตัวรับออกจริงหรือเปล่านะครับผมต้องใช้เวลา2วันนะครับน้องก็จะอาจจะได้ข้อมูลช้านะครับพี่ก็อ่ะเดี๋ยวพี่ตัดคลิปแล้วก็อัพลงตอนเช้าไปเลยนะครับมันจะได้แบบว่า มีข้อมูลกันนะส่วนเรื่องตัวรับอ่ะมาดูพลังตัวรับนะครับอธิบายเรื่องตัวรับนะว่า ตัวรับนะครับตัวรับ ยังไงเกมนี้ตัวรับมันโหดอยู่แล้วนะครับมันโหดอีกไกลเลยอะนะครับเนี่ยเลเวลไม่ทำ craft นะครับมัน100เห็นปะมัน 16M นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวด่านล่าสุดเนี่ย10 13เห็นไหม มันยังโหดอยู่นะครับนี่คือด่านได้นี่ด่านนี้นะ นี่คือ mythic ด่านล่าสุดทำ shiny ยัง 13.9 เอง นะครับมันยังใช้ได้ยาวๆนะตัวรับอะผมว่ายังใช้ได้ยาวๆ เกมนี้ดีอย่างคือตัวรับมันคือมันมีคุณค่าต่อให้เป็นตัวรับไอ้นี่เป็นตัวรับแบบว่าด่านต่ำอะถ้าเราเอามาใช้ยาวๆสุ่ม passive ครับ shiny มันก็ไปต่อได้ยาวอะนะครับนี่16ร่างธรรมดาเจอ mythic ร่าง shiny ก็ยังชนะอยู่เห็นปะ นะครับแล้วถ้าทำไอ้นี่เป็นร่าง shiny เป็น27โอ้โหยังห่างไกลแบบ ยังห่างเยอะเลยอะ ปะ ถ้าใครได้สุ่มได้ตัวรับด่านล่าสุดก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะใช้ได้ยาวๆนะส่วนตัวรับก็อ่ะผมยังไม่เคยโชว์ skill ตัวรับเลยตอนแรกจะทำอ่ะ จะโชว์ไอ้นี่จะโชว์ตัวรับ shiny นะครับจะโชว์ตัวรับ shiny ดันแดกกลางไลฟ์ไปอีกนะครับไม่เป็นไรหาใหม่ได้เกมมันยังไม่ปิดนะ เฮ้ยเราต้องลองเอาไอเซนไปตีกับ ตัวบอส My Hero นะครับกระโดดข้าม multiverse ไป นะมาเด้โชว์ skill ใส่ ไอ้นี่เลยดิ มา นี่ มาเลย อาจารย์ เฮ้ยลืมเปิด skill นะ ปั๊บ ปั๊บนี่ skill นี่ เสียบเข้าไปโอ้โหอย่างอลังการ เท่มาก โคตรเท่เลยครับ skill ว้าว น้องต้องมีเนี่ยตัวรับอ่ะ น้องๆต้องมีกันนะครับตัวรับอ่ะ สุดยอดมากเลยเท่มาก ไงเท่ป่ะเท่ป่ะ โอ้สุดลองเปิดเอฟเฟกต์ให้หมดดิมันจะมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะ เปิดเอฟเฟกต์หมดโอ้ดูตัวพี่ดิทองอลามเลย นี่มันอะไรเนี่ย ร่างทองเหรอเนี่ย ก็ปกติไม่มีอะไรเพิ่มเติมหนักๆคือไอ้ทองพี่เนี่ย ไอ้นี่คือออร่านะครับออร่าได้จากการลงดัน hard นะลงดัน incense นะครับแล้วมันก็จะมีออร่าให้เราใส่นะครับเดี๋ยวพี่เคลียร์ก่อน เคลียร์ตายซะมึง โอเคนะครับนี่ออร่าอยู่นี่นะครับนี่ออร่าถ้าเราถอดออกเราก็กลายเป็น พี่ ThoMOneNight สุดกีกี้ธรรมดานะครับถอดออก เอ๊เรากลับมาเป็นปกติแล้ว แต่ไม่ได้ ระดับเรามันต้อง โอ้ ล่าง บัฟแสงโอ้โหบัฟแสงเท่มาก โอ้โห สุดยอดใช้ได้ มันแรงดีจริงๆเลย โอ้โห แม่งแสบตาว่ะขอลดนะแสบตาจริง อ่ะเหลือ2 ขีดได้อยู่ โอ้ยมีระยิบระยับว่ะเอาลอง5 ขีดดิ กำลังดีนะ อ่ะนี่4 ขีดโอเค ดูไม่เยอะมากโอเคไม่แสบตาด้วย บัฟเท่ครับบัฟเท่ คืออัปเดตนี้ผมว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลย นะครับเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปยืนสุ่มไข่ต่อดูดิ นะครับว่าตัวรับจะออกไหม อาจจะออกตาสุ่มแค่ไม่เกิน5 นาทีก็ออกนี่คือแบบโอ้โหเดี๋ยวน้องก็หาว่าพี่โหดอีก นะ โอ้โห500เปิดไป500เราต้องสุ่ม500,000มันไกลมากเลย500กับ500,000เนี่ย งั้นก็ ยังไงก็ ถ้าน้องมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวพี่ไปแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าตัวลับออกนะครับก่อนนะครับจะมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงขอให้ตัวลับ น้องๆได้ตัวลับเหมือนพี่กันนะครับโชคดีกันทุกคนทุกคนนะครับเล่นเกมมีความสุขนะครับนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ
ทูตสวรรค์ที่มาเพราะลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนร่วง